เกียรติสอน เล็งนะสถานที่เนี่ย เล็งไว้แล้วอ้าวเชิญจ่าหมู
ครับต้น เพชรราชันทักทายหนักๆบริเวณต้นขาของทางด้านเพชรนครครับสับบริเวณต้นขาเอาครับแลกมากัน
เอาปากช่องกับ
เพชรราชันแม่เล่นของสูงครับ
นี่ไม่ว่าจะเป็นครับ ขึ้นยก2ครับเป็นการชิงแชมป์ว่าง56 กิโลกรัม ของชมรมมวยไทยอีสานใต้ครับ ก็คือ
รุ่นนี้ยังไม่เคยมีแล้วครับทางด้านเพชรราชัน อย่าสะดุ้งให้เห็นนะครับทางด้าน เพชรนคร
ลูกเขี่ยซ้ายหน้าเกลียดหน้าช่างให้จ่าหมูซ้ายแล้วครับก็จะว่าอากาศฟ้าฝนดีอย่างนี้คุณภาพยางดีหรือเปล่า
แววแววมาเหมือนเคยใช้บริการมาน้ำเงิน เพชรนครส.พงษ์เจริญ
เป้าใหญ่ครับมาแล้วครับเล็งแล้วออกด้วยลำแข้งครับเก็บเสียง
ยิ่งโดนยิ่งเดินครับ วันนี้ถือว่าทีมงาน มาเชียร์กันเยอะครับเจ้าบ้านเอาดูที่ไหนอ้าวทางด้าน เพชรนครจะเน้นที่ในนะครับแต่ว่าทางด้าน
บ้านพยัคฆ์อรุณเจริญทองเกียรติบ้านช่องหรือแม้กระทั่งสามีทองรัตนเกียรติดูครับยกสองวางขวาไปทีนึงเพชรราชัน
วืดบ่อยๆไม่ดีนะจ่าหมู วืดบ่อยๆนี่ซ้าย หรือขวาสลับขึ้นบนนี่เป็นเรื่องเลยครับ
เอาละครับดูที่ในว่าจะไงโอ้เหลี่ยม
โอ้ยศอกซ้ายครับโอ้โห เร็วเหลือเกินครับศอกหน้าไปสักครู่เลย มาแล้วครับ อย่ากระพริบตาครับท่านผู้ชมครับ
แม่อาวุธคล้ายๆกันจานนนะ คุณทีผมทีฟันศอกซ้ายไปทีนึง ดู เสียบขวาฟันศอกขวาคืนเอาฟันศอกขวาคืน
เอ้า มาแล้ว
มีคนละเล่มเอา
คุณหมอ เตรียมแล้ว โอ้เป็นมวยหญิงที่ตกค้างอยู่นะครับธิดาพรกับเพชรชมพู รายงานตัวหน่อยครับ ตอนนี้เลยครับ
ดูครับยกที่สามแดงเพชรราชันซ้ายหน้าไปทีนึงน้ำเงิน เพชรนคร ดูครับหมัดมาบิดลงมาตีได้ไหม เสียบซ้ายเด้งขวาเด้ง
เปิดเกมนะครับแข้งขวาลงโอ้โหโดนทำโทษทันทีซ้ายขวา ดูที่ใน รอดเชือก
เดินขยับก่อนเลยครับตอนนี้ไม่รอรับอาวุธแล้วครับเพชรนคร ศอกซ้ายแล้วครับเสียวแวบนะครับจ่าหมู
โอ้ยครับทางด้าน เพชรราชันนี่แม่มีศอกเสริมครับ ก่อนที่เพชรนครจะคว้าคออ้าวอย่างนี้ได้เปรียบครับตั้งแขนสู้
น้ำเงินเพชรนคร วางขวาหัวโดนซ้าย
เอาละครับเกิดอะไรขึ้นครับแวบมา เสียงเสียเนี่ยเห็นแล้วครับว่า แข้งคืนด้วยแข้งทีม มือเปลี่ยนทางนะครับมาแล้ว เพชรนครเดินแล้วทีมแล้วไม่ศอก เข่าซ้าย โดนขวาตีเน็บ ขวาหน้าดี
หนังชีวิตพี่โอนหนังชีวิต
นี่ครับวุ่นวายแล้วตอนนี้ครับ อ้าวเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่าดูสองหน้าของทางด้านเพชรราชันแต่ว่าแม่ทางด้านเพชรนครดื้อเหลือเกินครับวันนี้ชกที่บ้านเตะ
เหมือนในเวทีศอกซ้าย เพชรราชันศอกซ้ายยังดีโดนหมัดตีศอกเอ้าไปเลย
วันนี้เป็นอะไรไม่ทราบครับวันนี้โอ้โหมวยนะครับพลิกล็อกอีกแล้วครับ โอ้โห ครับ ทางด้าน เพชรนครส.พงษเจริญ